มุมบ้านลานสวน อี พี นี้ จะชวนคุณคุณขึ้นเหนือเพื่อไปชมดอกซากุระสีสันสวยสด รวมถึงดอกไม้เมืองหนาวอีกหลากหลายสายพันธุ์ ท่ามกลางบรรยากาศฉ่ำเย็นของสายลมหนาวบนยอดดอยสูง ณ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมทดแทนการปลูกฝิ่น สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เป็นสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวง ตั้งอยู่บนเทือกเขาแดนลาว ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร และมียอดดอยสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เมตร พื้นที่รับผิดชอบประมาณ ยี่สิบหกจุดห้าสอง ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง มีจุดเริ่มต้นเมื่อครั้งสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านผักไผ่ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และได้เสด็จผ่านบริเวณดอยอ่างขาง ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าชาวเขาเผ่ามูเซอร์ที่ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ต่างเลี้ยงชีพด้วยการปลูกฝิ่น ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และทำลายทรัพยากรป่าไม้ ต้นน้ำลำธาร ที่เป็นแหล่งสำคัญต่อระบบนิเวศ อันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติโดยรวมได้ จึงทรงมีพระราชดำริ ให้ชาวไทยภูเขาเปลี่ยนพื้นที่ทำการเกษตรจากไร่ฝิ่น มาเป็นแปลงเกษตรพืชเมืองหนาวสารพัดสายพันธุ์ โดยมุ่งเน้นให้ชาวไทยภูเขาสามารถช่วยเหลือพึ่งพาตนเอง ตลอดจนสร้างรายได้และพลิกชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นว่าพื้นที่แห่งนี้มีภูมิอากาศที่หนาวเย็นไม่ลาดชันจนเกินไป ประกอบกับเมื่อทรงทราบว่าชาวไทยภูเขา มีรายได้จากการปลูกฝิ่นพอๆกับที่ได้จากการปลูกท้อพื้นเมือง อีกทั้งยังทรงทราบว่าที่สถานีทดลองไม้ผลเมืองหนาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีการศึกษาและวิจัยพืชผลเมืองหนาวอยู่ จึงทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อซื้อที่ดินในบริเวณดอยอ่างขางส่วนหนึ่ง จัดตั้งเป็นโครงการหลวงขึ้น ซึ่งเป็นโครงการส่วนพระองค์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสิบสอง โดยทรงแต่งตั้งให้หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี เป็นผู้สนองพระบรมราชโองการในตำแหน่งประธานมูลนิธิโครงการหลวงจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยใช้เป็นสถานีวิจัย และทดลองปลูกพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรชาวเขาในการนำพืชเหล่านี้มาเพาะปลูกเป็นอาชีพ ต่อมาจะทรงพระราชทานนามว่า สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ตั้งอยู่ในเขตบ้านคุ้มหมู่ที่ห้าตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่จะทำการเกษตรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ มีหมู่บ้านชาวไทยภูเขาที่ให้การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพรวมหกหมู่บ้านได้แก่ บ้านหลวง บ้านคุ้ม บ้านนอแล บ้านปางม้า บ้านป่าคา และบ้านขอบด้ง ประกอบด้วยประชากรสีเผาได้แก่ ไทยใหญ่ มูเซอร์ดำ ปะหล่อง และจีนห่อ ภารกิจหลักของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง คือเป็นศูนย์ศึกษาวิจัยและขยายพันธุ์พืชผลเมืองหนาวชนิดต่างๆ ตลอดจนเผยแพร่ฝึกอบรมและส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้แก่เกษตรกร โดยมีส่วนราชการต่างๆร่วมดำเนินงาน ในรูปแบบคณะทำงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวง กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การพัฒนาแหล่งน้ำ การวางแผนการใช้ที่ดิน การส่งเสริมการปลูกไม้ผล ผัก ชา การฟื้นฟูระบบนิเวศ การฟื้นฟูสภาพธรรมชาติ และการปลูกป่า ตลอดจนเป็นแหล่งวิชาการปลูกพืชบนที่สูงที่สำคัญ เป็นสถานที่ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และเกษตรกรของมูลนิธิ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เป็นสถานีรวบรวม คัดเลือก และปรับปรุงพืชพันธุ์เขตหนาวชนิดต่างๆ นอกจากนี้ยังมีงานผลิตและพัฒนาคุณภาพผลผลิตจากแปลงสาธิตเพาะปลูกพืชชนิดต่างๆภายในสถานี การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรชาวไทยภูเขา ในการเพาะปลูกพืชภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย ได้แก่ มาตรฐานการเพาะปลูกที่ดีหรือ จี เอ พี รวมทั้งมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หรือ Organic Thailand จากกรมวิชาการเกษตร สำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ นอกจากนี้ยังส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการปลูกป่าชาวบ้านตามแนวพระราชดำริ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง การปลูกหญ้าแฝกเพื่อลดการพังทลายของดิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเข้มแข็งของคนและชุมชน การพัฒนาสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมให้แก่ชุมชนชาวไทยภูเขา การอนุรักษ์และฟื้นฟูหัตถกรรมชนเผ่า รวมถึงการรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์การเกษตร และกิจกรรมกลุ่มออมทรัพย์ ตลอดจนเป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านเกษตรที่สูงให้แก่นักเรียน นักศึกษา เกษตรกร และผู้สนใจทั่วไป สำหรับการเดินทางโดยรถยนต์ หลักๆสามารถเดินทางไปได้สองเส้นทางคือ เส้นทางที่หนึ่งเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดเชียงใหม่ฝาง เริ่มต้นที่วัดหาดสำราญกิโลเมตรที่หนึ่งสามเจ็ด เส้นทางนี้จะค่อนข้างสูงชันและอันตรายและมีโค้งหักศอกที่ลาดชัน หากไม่ชำนาญในการขับรถไม่แนะนำให้ใช้เส้นทางนี้ เส้นทางที่สองอำเภอเชียงดาวอรุโณทัย เส้นทางนี้ค่อนข้างแคบแต่ลาดชันน้อยกว่าเส้นทางแรกมาก เมื่อขับรถมาถึงอำเภอเชียงดาวบริเวณหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้า ให้เลี้ยวซ้ายผ่านตำบลเมืองงายบ้านอรุโณทัยบ้านหลวง เส้นทางนี้มีจุดแวะพักชมวิวและรับประทานอาหารที่หมู่บ้านอรุโณทัย รวมถึงจุดชมวิวซุยถัง ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ ใครที่มีโอกาสได้ไปแอวเหนือสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่เชียงใหม่แล้วแล้วก็ อย่าพลาดแวะเยี่ยมชมและสัมผัสความงามของดอกซากุระแสนสวย ท่ามกลางกระแสลมเย็น และม่านหมอกณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางกันด้วยนะครับ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้หนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียว ถ้าพลาดครั้งนี้ก็ต้องรอกันอีกทีปีหน้าเลย ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ